สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ <laughs> ตกเยอะมาก 24 hours low 58,000ก็คือเคยตกเป็น 58,000 ตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองกว่า ตกเยอะมาก ลองดู โอ้โห ติ่งมาก 58,000โอเค ก็ถึงว่าดีเนาะ สงสาร Luna กับUST เหมือนกัน มันเหมือนแบบมีคน เจอช่อง โอ้โห ตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 26%โอ้บางอัน41ว่ะ Ripple 24 30 6 30อย่างที่ขึ้น <laughs> Axie Infinity ขึ้น เออ ตลกดี ก็นั่นแหละครับ Bitcoin ตก 13%แต่ Ethereum ตกเยอะกว่าเนาะ20%ไม่รู้ทำไม แต่คือเรื่องของเรื่องคือมันมีคนแฮ็กระบบ ไม่เชิงแฮ็กแต่ก็เจอช่องโหว่ของ stable coin แล้วก็ทำให้ stable coin เนี่ยมันหลุดความ stable ก็น่าสงสารไป มันก็ต้องมีคนหาปัญหา หาเจอปัญหาแล้วก็ แก้ไขไปเรื่อยๆเนาะ ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละ ตามยุคมันก็จะมีช่องโหว่แล้วก็ เจอปัญหา ด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แล้วก็ต้องมีคนมาแก้กัน ว่าโชว์ขึ้นมาว่า stable coin มันไม่ stable ด้วยสูตรของปัจจุบัน ซึ่งคนที่เป็นหนูทดลองเพื่อที่จะโดน proof ว่า stable coin มันไม่ stable ด้วยอัลกอริทึมของปัจจุบันนี้เนี่ย ก็คือเป็น Luna กับ UST แต่เอาง่ายๆก็คือ stable coin มีคนวิเคราะห์อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ stable นะ มันแค่ถูก manipulate ให้มันดูเหมือน stable แล้วคนก็เชื่อกันว่าstable coin มัน stable หรือว่า stable coin ที่ถูก manipulate ว่ามัน stable เนี่ย มันไม่ถูกล้มละลายตัว loop ของมัน คนก็เลยยังซื้อต่อยังใช้ต่อยังพักเงินต่อ แต่จริงๆแล้วมันก็ สักวันก็ต้องมีคนเจอช่องโหว่เนาะเพราะมันในโลกนี้มันไม่มีอะไรการันตี แล้วมันก็แค่หลุดไป โอ้ ตกเยอะ ก็แน่อยู่แล้วเนาะ <laughs> ตกใจทำไมวะ ตกก็คือตกครับไม่มีอะไรมากก็ซื้อ 100 บาทในราคาที่ตกขนาดนี้จาก 82,000 มาเป็น 67,000 ผมก็ซื้ออีก 100 บาทนะครับ มูลค่าตอนนี้จาก 5,800 เนี่ยมันตกมา 33%ก็เหลืออยู่ 3,800 บาท ส่วน lump sum ถ้าสมมุติผมเอา 5,800 บาทไปซื้อวันแรกเนี่ย ตอนวันที่ 9 เดือน 2 เนี่ยในราคา 100,000 กับ 30,400 บาท มันจะตก 35%ซึ่งมันตกเยอะกว่าพอร์ตผมเนาะที่ผม DCA วันละ100ก็ห่างกัน 1.4% ก็ห่างกันเยอะขึ้นเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันตกเยอะ สิ่งที่ผมเฉลี่ยสะสมเฉลี่ยมา มันก็ทำให้ถูกลงมา ไอ้ต้นทุนมันถูกลงมา <coughs> ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ แต่แปลกใจตรงที่stable coin มันถูก proof ว่ามันไม่ stable แล้วมีคนทำได้ด้วยการ short ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก มันรู้สึกว่ามัน short ค่อนข้างเยอะนะแบบหมื่นกว่าล้านป่ะ หรือพันกว่าล้านบาท มัน100,000เหรียญบิตคอยครับ <coughs> เอามีคนไปกู้100,000เหรียญแล้วก็ไปขาย แล้วก็ไปซื้อในราคาที่ลงมา ก็คือเรียกการ short เหรียญนะเนาะ การ short เหรียญอันนี้ทำให้คนเขาไปได้ผลประโยชน์จากการเบรกตัว stable coin ให้มันลงจาก1เหรียญเป็น 0.6 เหรียญ 0.5 0.6 เหรียญเนี่ย ส่วนต่างตรงนี้มันเขาก็เป็นกำไรของเขาแหละ ก็น่าสงสารเจ้าของเหรียญ คนก็จะพูดถึงจอร์จโซรอสกันเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมกะจะมาทำ EP เรื่องเกี่ยวกับอันนี้เนาะ เท่าที่ผมรู้แล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้คนสงสัยว่าที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถ้าคนไหนรู้ก็ช่วยไปดูคลิป EP นั้น แล้วก็ช่วย comment ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่า DM ให้ผมมาเพื่อเสริมความรู้ให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเค ขอบคุณครับ วันนี้ก็เดี๋ยวโพสต์ใน description เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ